นะครับว่า ขึ้นไปได้รับอะไรวันนั้นได้รับแจกเงินจริงหรือเปล่า
ไปให้กำลังใจกันเท่านั้นนะครับ
ไปให้กำลังใจ อืม
คือเรื่องของเรื่องเนี่ย โดยความบังเอิญเขากำลังจะขึ้นกันไป สี่ห้าคน
ครับ
เขาก็ถามผมท่านรัฐมนตรีสันติพร้อมพัฒน์
อืม
ก็ถามคุณวีระกรไปพบขึ้นไปพบท่านนายกไหมเราบอกขึ้นไปทำไม
ครับ
ท่านก็บอกว่าไปช่วยกันให้กำลังใจท่านหน่อย
อ๋อครับ
ก็ มันก็คนไทยอ่ะต้องแล้วก็ท่านก็เป็นคนที่ทำงานเพื่อพี่น้องประชาชนเนี่ย
อืม ครับก็เลยขึ้นไปด้วยกันอืม
ก็สมควรก็ตั้งใจอยู่เลยเอาไปที่ไปที่ไปที่ก็ไปขึ้นไปหาท่าน
ครับ ครับ อืมก็ไปให้กำลังใจนะฮะสำหรับนายกรัฐมนตรีรวมทั้งไปพูดถึงเรื่องเกี่ยวข้องกับน้ำรวมไปจนกระทั่งถึงโซนนิ่งเกษตรนะครับนอกเหนือจากท่านวีระกรและสสเมื่อวานในหกเจ็ดคนแล้วเนี่ยกลุ่มอื่นเขาขึ้นไปด้วยไหมเจอเจอท่านนายกบ่อยไหมฮะเจอง่ายไหมฮะนายก
ครับ ครับ ผม ปกติเนี่ยเจอยากพูด
ผมอยู่กับท่านวีระกรคำประกอบนะครับสสพลังประชารัฐจังหวัดนครสวรรค์คนที่เป็นประเด็นข่าวคราวในช่วงที่ผ่านมานะครับเรื่องเกี่ยวข้องกับกรณีนายกรัฐมนตรีถูกกล่าวหาว่าแจกเงินห้าล้านนะฮะถามท่านวีระกรคำประกอบนะครับว่า ขึ้นไปได้รับอะไรวันนั้นได้รับแจกเงินจริงหรือเปล่า
ไปให้กำลังใจกันเท่านั้นนะครับ
ไปให้กำลังใจ อืม
คือเรื่องของเรื่องเนี่ย โดยความบังเอิญเขากำลังจะขึ้นกันไป สี่ห้าคน
ครับ
เขาก็ถามผมท่านรัฐมนตรีสันติพร้อมพัฒน์
อืม
ก็ถามคุณวีระกรไปพบขึ้นไปพบท่านนายกไหมเราบอกขึ้นไปทำไม
ครับ
ท่านก็บอกว่าไปช่วยกันให้กำลังใจท่านหน่อย
อ๋อครับ
ก็ มันก็คนไทยอ่ะต้องแล้วก็ท่านก็เป็นคนที่ทำงานเพื่อพี่น้องประชาชนเนี่ย
อืม ครับก็เลยขึ้นไปด้วยกันอืม
ก็สมควรก็ตั้งใจอยู่เลยเอาไปที่ไปที่ไปที่ก็ไปขึ้นไปหาท่าน
ครับ ครับ ก็ไปให้กำลังใจนะฮะสำหรับนายกรัฐมนตรีรวมทั้งไปพูดถึงเรื่องเกี่ยวข้องกับน้ำรวมไปจนกระทั่งถึงโซนนิ่งเกษตรนะครับนอกเหนือจากท่านวีระกรและสสเมื่อวานในหกเจ็ดคนแล้วเนี่ยกลุ่มอื่นเขาขึ้นไปด้วยไหมเจอเจอท่านนายกบ่อยไหมฮะเจอง่ายไหมฮะนายก
ครับ ครับ ผม ปกติเนี่ยเจอยากพูดกันง่ายๆเจอท่านยากนะเพราะนั้นผมก็เลยไม่ทราบว่ามีกลุ่มอื่นได้ขึ้นไปพบท่านหรือหรือเปล่านะฮะ
ครับ อืม ครับ
เพียงแต่ว่า
อืม
พอเราได้มีโอกาสขึ้นไปแล้วเราก็เข้ามานั่งประชุมในห้องประชุมแล้วเราก็ไม่ได้
อืม ครับ
เข้าใจว่ามีคนอื่นได้ขึ้นไปหรือเปล่า
ครับพอกลับมาปั๊บปรากฏว่ามีสสฝ่ายค้านเนี่ย
ลงมาถึงก็วิสารใส่เลย
<laughs> เอ่อพูดเรื่องห้าล้านนะฮะ
พอลงมาปุ๊บ อะไรวะเราเพิ่งลงมาเนี่ย
ครับ อืม
ก็เลยต้องตอบเข้าไปนะไม่ไม่ใช่ต้องการที่จะแสดงความเกลียดกันหรืออะไรกันนะความจริงก็เป็นคนที่คุ้นเคยกันดีผมกับวิสารเนี่ยนะครับ
อ่า ครับ อืม ครับอืม
ก็เพียงแต่ว่า
แต่ก็ต้องลุกขึ้นใช่ไหม
อยากจะให้เขาเนี่ยถอนคำพูดเสียมันไม่ถูกมันทำให้สภาเสียหาย
ครับ อืม ครับ
บ้านเมืองเสียหายเลยท่านลองนึกดู ประชาชนเขาจะคิดยังไงอ่ะสสจะโหวตกันทีต้องไปรับเงินเท่านั้นเท่านี้ล้านกันเนี่ยเอ้ย
อืม ยิ่งนายกถูกกล่าวหาว่าแจกเงินด้วยเนี่ยโอ้โหอันนี้เรื่องใหญ่นะครับถือว่าเรื่องใหญ่มาก
มันมีที่ไหนเนาะ ครับ โอ้โห พูดไปได้ยังไงเขาบอกเขาฟ้องชาวโลกเลยอ่ะอืมดีไม่ฟ้อง
ครับ อืมครับแล้วคิดว่านายกเนี่ยจะมีปัญหาเรื่องเสียงโหวตไหมฮะ
ผมเชื่อว่าไม่น่ามีนะ
ครับ
แต่ในกรณีที่ท่านอาจจะได้รับคะแนนน้อยกว่าคนนั้นคนนี้สักคะแนนสองคะแนนสามคะแนนนี่เรื่องปกตินะธรรมดานะแต่ว่าไอ้จะ
อืมอืมครับ
มากน้อยกว่ากันตั้งยี่สิบสามสิบคะแนนเนี่ยอย่างที่พูดพูดกันนะคงเป็นไปไม่ได้
อืม คงเป็นไปไม่ได้ใช่ไหมฮะจะมีเรื่องกล้วยเรื่องอะไรต่ออะไรสำหรับพรรคการเมืองบางพรรคหรือพรรคเล็กอะไรบ้างไหมท่านวีระกร
เป็นไปไม่ได้ ผมผมไม่ทราบนะแต่ว่าเอ่อ
ครับ
พรรคเล็กบางครั้งเนี่ยการบ่นของเขาเนี่ยก็เหมือนว่าเขาก็ต้องการให้ความสำคัญนะอยากให้อยากให้พรรคใหญ่หรือว่าท่านนายกเนี่ยได้เห็นความสำคัญเขาบ้างบางทีเขาก็บ่นนะ
ครับ อืม ครับ
บ่นเนี่ยคงไม่ได้บ่นเพราะต้องการนู่นไอ้นี่เราไม่ใช่นะฮะแต่ว่า
อืมคือพรรคเล็กก็มีหัวใจใช่ไหมอ่าพรรคเล็กก็มีหัวใจ
พรรคเล็กก็มีหัวใจท่านเองต้องการให้ท่านนายกเห็นความสำคัญบ้างเท่านั้นเองครับ
ครับ ครับ แล้วร้อยธรรมนัสทำไมมีกระแสข่าวคราวว่าเป็นโต้โผใหญ่ในการเคลื่อนไหวจากความนายกกลางสภาเนี่ยมันเกิดจากอะไรครับ
สำหรับท่านธรรมนัสเนี่ย เออมันมันก็ใกล้ชิดกันพอสมควรเนี่ยจริงๆแล้วท่านความรู้สึกเนี่ยท่านท่านเป็นห่วงสสในพรรคเรา
ครับ อืม
ท่านเห็นว่าตำแหน่งรัฐมนตรีที่พรรคเรามีเนี่ย
ครับ
มันไม่สามารถช่วยเหลือสสได้เลยไม่สามารถที่จะเอาตำแหน่งรัฐมนตรีหรือเป็นความเป็นรัฐมนตรีเนี่ยเข้าไปช่วยเพื่อนสสได้เลย
อืม ครับ อืมเพราะท่านเป็นเพียงแค่รัฐมนตรีช่วยเกษตรนะฮะถ้าเป็นรัฐมนตรีอื่นที่มีความสำคัญอาจจะทำงานได้มากกว่าแล้วก็เวลาลงไปพบปะประชาชนสามารถอธิบายได้นะครับว่ามีปัญหาอะไร
ใช่ ใช่ใช่ เพราะนั้นท่านจะพูดเรื่องนี้บ่อย
ครับ
จนกระทั่งอาจจะมองไปว่า
อืม
ท่านธรรมนัสต้องการตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการมหาดไทยบ้างอะไรบ้างอย่างเงี้ยนะฮะ
ครับ อืม เป็นไปได้ไม่มีดีลจากแดนไกลถามจริงๆ
ไม่มีฮะ
ไม่มีนะฮะเอาละฮะนี่ก็คือคลิปสั้นนะครับที่ผมได้มีโอกาสสัมภาษณ์ท่านวีระกรคำประกอบนะครับสสพลังประชารัฐจังหวัดนครสวรรค์เรายังมีคลิปยาวนะครับที่สัมภาษณ์ท่านเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ก็ติดตามได้นะครับรวมไปจนกระทั่งถึงเรามีคลิปเรื่องการแก้ไขปัญหาน้ำนะครับที่ท่านไปนำเสนอพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาด้วยนะครับนี่ก็คือวีระกรคำประกอบครับ
ไม่มี
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
แคว้นแดนดินที่นี้ พื้นดินป่าร้าง หนาวแล้งดินร้าวลาง ท้อ จนใจเจียนขาดแล้ว พระองค์ทรงผ่านพบ น้ำพระทัยดังน้ำทิพย์ ริบโรยฟื้นดินดานแหล่งน้ำไม้งามเต็มป่าไม้ นำราชพาพ้นภัย ซึ้งพระคุณเย็นสิรา พระจอมคนแห่งฟ้า ทุกราชคือ กใน พระทัย แม้ เจ็บหรือเหน็บหนาว หรือเหงื่อหยดย้อย ไม่เคยทอดถอนใจ ทุกลมหายใจแห่งรัก ไม่เคยจะหยุดพัก เพื่อปวงชนสุขล้น ทาง สุขใจ